กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย Channel มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่า มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อวันพุธวันที่22เด้อพ่อแม่พี่มื้อนี้ก็สาวจ่อยก็บ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องก็อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าสาวจ่อยก็ห่างหายจากหน้าจอนี่ก็2-3อาทิตย์ได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งก็บ่ได้ลงคลิป ดนเลยเนาะ มื้อนี้ก็สิมา นึ่งขนมเนาะพี่น้องสิมานึ่งขนมมุกหั้นแหละเพราะว่าแม่เพิ่นได้เอามะพร้าวมาให้ตั้งแต่โดนเลยเนาะสาวจ้อยมุกเฮาก็ได้ประมาณ15ห่อพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละเนาะตอนห่อสาวจ้อยก็บ่ได้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็คิดว่าเพิ่นเอาคาตั้งกล้องไปหั้นแหละพี่น้องสาวจ้อยเฮ็ดห่อใหญ่ๆพี่น้อง อันนี้ ตองบ่พอเนาะ มีแต่ใจมะพร้าวล้วนๆพี่น้องเอ้ย ข้าวน้อยเดียวนึงเนาะสาวจ้อยเฮ็ดใจใหญ่หั้นแหละพี่น้อง เฮ็ดผู้ดีแบบว่าคิดว่าคิดยากหั้นนะพี่น้องก็เฮ็ดบ่ได้หลายดอกเนาะ อันนี้ตองบ่พอนะพี่น้องตองเบิดก่อน ตอนนี้กำลังจีกตองตากแดดอยู่นะพี่น้องเฮาก็สิห่อแล้วก็ เอามาใส่กันหั้นแหละพี่น้องยังคิดฮอดคิดถึง FC ทุกๆคนหั้นแหละเนาะแต่ คือว่าแหละบ่ได้ลงคลิปดนแล้วเนาะพี่น้อง ก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าขวามโฆษณาสาวจ่อยเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้อง เพื่อให้สาวจ่อยมี รายได้ละเล็กละน้อยเนาะตั้งแต่สาวจ่อยเฮ็ด YouTube มาก็บ่ได้ได้เงินหั้นแหละพี่น้องก็เลยแบบท้อเนาะก็เลยบ่ได้ลงคลิปบ่ได้สู้ลงคลิปดนๆจังลงเทื่อหนึ่งเนาะเพื่อบ่ให้เพิ่นปิดโฆษณาหั้นแหละสาวจ่อยก็เฮิงๆจะลงเทื่อหนึ่งหั้นแหละพี่น้อง สาวจ่อยก็มาดังไผ อยู่นอกพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดังนึ่งข้าวอยู่นอกช่วงนี้ก็ถ่านก็แพงเนาะ ตอนเช้ามันหนาวดังอยู่นอกก็พิงไผไปนำพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมา นึ่งขนมอยู่นอกพู้นแหละ แดดไล่เลยพี่น้องเอ้ย ตะกี้หาห่มแดดยับมายับมาเนาะ แดดก็แห้งอยู่แท้ จักสิกินกับเพียงข้าวเที่ยงก็ได้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้กินฮอดข้าว ข้าวเพลก็ได้ เฮ็ดขนมแล้วก็แล้วเลย ไผสะจ่อยก็ติดแหละ ข้างก่อน เอาขนมมาใส่ก่อนพี่น้อง เอาไปตองห่อสองอันก่อน ห่อสองอันแล้วก็สินึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาค้างก่อนพี่น้อง ค้างปลาไว้แล้วก็สิล้างถ้วยก่อน ความแดด ยังบ่ทันมาฮอด แดดกำลังยับมายับมาเนาะ ลาดพอได้ล้างถ้วยสบายแหละพี่น้องเอ้ย ลาดหน่อยเดียวเนาะ น่ะสไลด์ก็เบิดเลยนะนี่ สไลด์ก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สไลด์ก็ซื้อมาไว้เป็นตุกเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาหายเอาเนาะ ถ้าซื้อเป็นตุกมันสิโดนกว่า ก๊อกน้ำนี่สูงโพดนี่ลำบาก ยับมาอีกพอดี ให้มาจากไตพี่น้องเอ้ย ให้ก็ได้แท้ นั่งยากพี่น้องเอ้ยนั่งก็ลำบาก น้ำลายโพดบ่ ถ้าเราล้างทีละน้อยแล้วเปลืองสไลด์พี่น้องล้างบาดเดียวใครแน่ มันจะบ่ได้เปลืองสไลด์เนาะ กินมื้อเช้านี่แหละยังบ่ทันได้ล้างถ้ามาล้างตอนเที่ยงบาดเดียวแหละพี่น้อง แดดเริ่มไหลเลยพี่น้อง แดดมาฮอดเลยเนาะ ขนมเฮากะสุกแล้วพี่น้อง เอาออกมาซีมก่อนเนาะ ขนมกะสุกแล้ว ซีมมันก่อนพี่น้องเลย โอ้ใหญ่ใหญ่ ห่อนี่สีงามๆเนี่ย เอาห่องามๆนี่ สิมากินขนมสุกแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาซีมขนมกันเลยเนาะ หอมหอมพี่น้อง หน้าตา ประมาณนี้พี่น้อง ขนมมุกใส่ ข้าวก่ำเนาะ เอาข้าวก่ำเฮ็ด หน้าตาสิประมาณนี้ หอมอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแต่ดนเลยเนาะ อันนี้สิเป็น ข้าวก่ำ ถ้าจะเอาข้าวก่ำเฮ็ด แต่เก่าเฮ็ดข้าวขาวก็บ่ค่อยหอมปานใด ถ้าสิเป็นข้าวก่ำแล้วสิหอมพี่น้อง เบิ่งใจมันจะจอยใส่ ใส่ลายเลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง ถ้าจอยใจ หลายฮ้อนบุญๆเนาะ ใจหลายเติบ มาพ่อแม่พี่น้องมาซีมขนมมุกนำกันเด้อ กินขนมมุกนำสาวจ่อยเด้อ สาวจ่อยกะสิ แบ่งไปให้แม่อยู่หน้าพุ่นแหละ พ่อเพิ่นมักก็จะได้ขนมมุกเด้อพี่น้อง แมลงสิออกหน้าเอาไปให้พ่อกินเนาะ มาพี่น้อง แซ่บ ครับพี่น้อง หอม หอมมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวหอมพี่น้อง แป๊บเดียว เบิดแหละ แซ่บแฮง เรื่องนี้เฮ็ดแซ่บไปเลยพี่น้อง เอาข้าวก่ำเฮ็ดแซ่บ เนาะ สาวจ่อยก็ได้ปรุงหม้อขนมหมกแหละพี่น้อง ซิมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ห่อเดียวเนาะ ห่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เอาแหละพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวจ่อยก็สิขอโตเพียงส่ำนี้เด้อ เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดี ขนมสาวจ่อยแกะออกมาก็ห่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง กินสองห่อก็อิ่มเนาะ ห่อใหญ่อีหลี ตักกันเลย เหนียวหนึบๆ เหนียวแฮงอีหลี ใจพุ้น เนื้อผึ่งออกฮ้อนๆ ช่วงปิดคลิป ปิดคลิปแล้วมากิน ใหญ่อีหลี เนื้อแดงๆ น่ากินบ่พี่น้อง มา มาพี่น้อง